นี่ตัดกัน
พี่หมอคะทำอะไรคะ
กำลังตัดแต่งกิ่งต้นแก้วจ้าว่ายังไง มีอะไรถามพี่หรือเปล่าเอ่ย
หนูปวดฟันมากค่ะ มีอะไรมีสมุนไพรอะไรช่วยหนูได้บ้างคะ
นี่ไงพอดีเลย ใบแก้วนี่แหละ สามารถที่จะช่วยในเรื่องฟันได้ดี ว่างพอที่จะฟังพี่เล่าเกี่ยวกับเรื่องต้นแก้วบ้างไหม
ว่างค่ะ
วิธีง่ายๆ ใช้แก้ปวดฟัน หมอหมอก หมอยาทะลุมิติ ต้นแก้วมีถิ่นกำเนิดจากประเทศจีนและออสเตรเลีย ไม่ปรากฏหลักฐานในการเข้ามาในประเทศไทย ต้นแก้วเป็นไม้มงคล บ้านไหนที่มีต้นแก้วปลูกไว้จะบ่งบอกถึงความเป็นคนดีทำให้บ้านหลังนั้นมีแต่สิ่งที่ดีและมีคุณค่าเกิดขึ้นภายในบ้านทำให้เกิดการนับหน้าถือตาของคนทั่วไป ประโยชน์และสรรพคุณทางยา ใบสามารถที่จะนำมารักษาการแก้ปวดฟัน เวลาที่ใครมีปัญหาในเรื่องการปวดฟันสามารถที่จะนำใบเด็ดมาอย่างนี้นะคะ 2-3 ใบ เคี้ยว หลังจากนั้นเมื่อละเอียดแล้วสามารถที่จะขยับเพื่อไปอุดบริเวณฟัน หรือเหงือกที่เราเกิดการอักเสบหรือปวดขึ้นมาได้ ยังขับโลหิตและแก้วิงเวียนศีรษะได้บำรุงธาตุดอกของแก้วสามารถที่จะแก้ไอเรื้อรังได้ ช่วยให้เจริญอาหาร เปลือกต้นสามารถที่จะแก้ปวดท้องและคุมธาตุตามคัมภีร์แพทย์แผนไทยคัมภีร์โชตรัตสามารถที่จะใช้ใบ1กำมือ ต้มผสมน้ำดื่ม ต้ม3ส่วนเคี่ยวให้เหลือ1ส่วน จากนั้นดื่มเพื่อบำรุงโลหิต ตามคัมภีร์มุขโลกนำใบของแก้วมา1กำมือ หลังจากนั้นขยี้แล้วทำเป็นลูกประคบเพื่อที่จะลดอาการแก้เหน็บชาได้ ผลเสียของแก้วเนื่องจากแก้วมีความเผ็ดร้อน มีฤทธิ์ร้อน ดังนั้นหญิงสตรีมีครรภ์ควรจะใช้ด้วยความระมัดระวังเพราะอาจจะทำให้เกิดการแท้งบุตรได้ เพราะแพทย์แผนไทยไม่ได้มีดีแค่การนวด แพทย์แผนไทยแพทย์ของแผ่นดิน หมอหมอก หมอยาทะลุมิติ